วิดีโอนี้ค่ะ ต้อนรับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดือนสุดท้ายของปี มาดูสิคะว่าสถานการณ์ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณจะได้เผชิญหรือว่าพบเจอ สถานการณ์พลังงานแบบไหน ถือเป็นพลังงานนะคะของ การเหมือน คุณอาจจะได้ เข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะ ไม่ได้เพียงแค่ในเรื่องของวัตถุสิ่งของเนาะ ซึ่งมีแน่นอนในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ที่มากขึ้น พลังงานในลักษณะที่ คุณนะคะ อาจจะได้พบเจอแหล่งทรัพยากรที่ดีมากๆเลย หรือคุณกลายเป็นแหล่งทรัพยากร นะคะ ให้กับใครหลายๆคนได้ อาจจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนฝูงหรือบริวารนะคะ ที่เห็นถึงแหล่งที่มาแหล่งทรัพยากร แหล่งที่รวบรวมไว้ซึ่งข้อมูลความรู้ อาจจะรวมไปถึงอาหาร วัตถุสิ่งที่มีประโยชน์ต่างๆ สิ่งที่จะได้ใช้ประโยชน์อะค่ะ หรือเป็นที่ต้องการนะคะ หรือเนี่ยอาจจะแสดงให้เห็นนะคะ เนื่องจากเป็นเดือนสุดท้ายของปีด้วยนะคะ ว่าอะไรหลายๆอย่างที่ได้สั่งสมมานะคะ มันก็เหมือนเพิ่มพูนไว้เนาะตลอดทั้งปี แล้วก็เหมือนกลายเป็น ศูนย์กลางนะคะ หรือเป็นศูนย์รวม นะคะ เห็นพลังงานของการเป็นโลกทั้งใบเนาะ โลกทั้งใบที่คุณอาจจะ มีความสำคัญหรือว่า เป็นคนที่ใครคนหนึ่งหรือกลุ่มคนนะคะ นึกถึงคุณเนาะ หรือว่านั่นคือแสดงให้เห็นถึง ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะที่ทำงานครอบครัวที่อาจจะดูอบอุ่นมากขึ้น ดูพร้อมเพรียงกันมากขึ้นนะคะ หรือว่าดูมีกันและกันน่ะ มองเห็นถึงความสำคัญของกันและกัน หรืออาจจะเป็นพลังงานที่คุณนะคะ ได้รวบรวมบางอย่างไว้ หรือว่าสั่งสมบางอย่างไว้นะคะ จนเหมือน สอดคล้องเลยกับเซตแรกที่อ่านก็คือ กลายเป็นเหมือน ศูนย์รวมเนาะ ที่เต็มเปี่ยมที่เหมือนรวบรวมอะไรไว้มากมายนะคะ ดูอบอุ่นค่ะ เห็นถึงพลังงานของความอบอุ่น พลังงานที่เป็นที่พึ่งพิงพึ่งพาเนาะ เป็นพลังงานที่ คุณจะรู้สึกถึง การทบทวนที่ชัดเจนมากขึ้นว่า อย่างเช่นไม่เอาแล้วพอแล้วอันนี้ไม่เหมาะกับฉันเลยนะคะ คือมันจะมีการจบสิ้นนะคะ รู้สึกพอรู้สึกเหมือนต้องจบนะคะ หรือรวมถึงพลังงานที่อาจจะเข้าใจในเรื่องของการสูญเสียนะคะ หรือบางอย่างที่มันอาจจะล้มไม่เป็นท่า บางอย่างที่ไม่เป็นไปอย่างที่หวัง ทีนี้เห็นถึงพลังงานที่ได้เรียนรู้นะคะ ความล้มเหลว หรือพลังงานของการสูญเสีย สิ่งที่ไม่เป็นดั่งหวังนะคะ และรวมไปถึงพลังงานที่ได้ทบทวนนะคะ ถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้เนาะ ทีเนี้ยแน่นอนว่าเป็นหนึ่งเดือนสุดท้ายนะคะ ที่เหมือนคุณน่ะจะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นและว่าที่ผ่านๆมาจนถึงจุดนี้เนี่ย คุณได้เรียนรู้คุณได้ผ่านอะไรมามากนะคะ เพราะเห็นถึงพลังงานของความฉลาด มีไหวพริบ มีภูมิปัญญาเนาะ แล้วก็แรงศรัทธาที่ขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนหรือเป็นเดือนสุดท้ายที่ ที่ชัดเจนนะคะ เพราะนั้นไม่ได้หมายความว่าเดือนนี้จะเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนทุกอย่างซะทีเดียวแต่ดูแล้วนะคะ ค่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยๆ มาตั้งแต่เดือนก่อนหน้าและทีละเล็กทีละน้อย แต่เดือนนี้ค่ะ จะทำให้คุณชัดเจนมากขึ้น เห็นอะไรชัดเจนมากขึ้น รู้สึกว่าตัวเองมีไหวพริบหรือความฉลาดของตัวเองมัน มันมากขึ้นจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตที่ได้สั่งสมที่ได้เป็นประสบการณ์หรือว่าเป็นบทเรียนให้กับคุณ เพราะฉะนั้นมองว่าคุณน่าจะเด็ดขาดมากขึ้นน่ะนะคะ ในเรื่องของทั้งความรักความสัมพันธ์นะคะ การงานเนาะ การเงินสิ่งต่างๆค่ะ ที่คุณจะรู้สึกว่าเหมือนภูมิปัญญาที่มีขึ้นมาหรือได้รับการพัฒนามาจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ช่วยเหลือคุณหรือว่าช่วยชี้ทางให้คุณได้เลือกสิ่งที่คู่ควรมากกว่าหรือควรจะเป็นนะคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่จะนำทางคุณนะคะ ไปสู่สิ่งที่ใช่ที่สุด สิ่งที่เหมาะกับคุณที่สุดทักษะเนาะ ความรู้ความสามารถก็อาจจะเหมือนคุณจะเห็นว่าดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มองว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะ หรืออะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์อะ เห็นถึงพลังงานของการหันหลังให้เนาะ กับสิ่งที่ไม่ได้ตอบสนองความต้องการหรือว่าไม่ได้ตรงใจ คือแน่นอนว่าเป็นพลังงานที่จะชัดเจนมากขึ้นแล้วค่ะ เหมือนทบทวนตัวเองแล้วรู้ว่าอะไรที่ เราควรเลือกอยู่ เลือกแคร์ เลือกใส่ใจนะคะ แล้วก็อะไรอ่ะที่ควรที่จะแบบให้ความสำคัญเนาะ หรือในขณะเดียวกันนะคะ เห็นถึงพลังงานของการรู้ค่า เห็นคุณค่า สิ่งที่มีอยู่ สิ่งที่เป็นอยู่นะคะ ไม่ว่าสิ่งที่อาจจะเป็นปัจจัยอื่นๆ ที่อาจจะส่งผลต่อใจเหมือนกันน่ะ และอาจจะควบคุมไม่ได้ ก็เหมือนเริ่มที่จะแยกแยะได้แล้วว่า อะไรที่ปล่อยได้หรือควรจะปล่อยไป หรืออะไรที่แบบมันยากเกินการควบคุมนะคะ ก็ปล่อยให้เป็นไปดีกว่านะคะ มีพลังงานที่โอเคแหละ เห็นถึงความเหน็ดเหนื่อย ซึ่งความเหน็ดเหนื่อยนั้นน่ะ มันคือความสำเร็จที่ที่รอมานานนะคะ คือความสำเร็จที่คุณรอมานาน หรือเป็นความสำเร็จที่คุณต้องอุทิศตน หรือว่าใช้เวลาค่อนข้างมากเลยอะกว่าจะมาถึงจุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรหลายๆอย่างมันจะแบบดูครบสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ คุณจะเห็นถึงความมั่นคงมากขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่อาจจะแบบบรรลุเป้าหมายอะค่ะ ไปถึงเป้าหมายที่คุณวางไว้อย่างเห็นได้ชัดนะคะ และแน่นอนในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ อย่างที่บอกไปว่าเมื่อคุณเริ่มชัดเจนกับตัวเองว่าอะไรควรให้ความสำคัญเนาะ อะไรควรหันหลังให้เนี่ย มองเห็นถึงแนวโน้มนะคะ หรือโอกาสที่อาจจะได้เข้าสู่ประตูวิวาห์เนาะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะพลังงานของการได้สร้างครอบครัว หรือเจอสิ่งที่มาเติมใจของคุณจนสมบูรณ์ คุณจะรู้สึกอบอุ่นมากขึ้น เป็นครอบครัวที่เหมือนดูเข้าอกเข้าใจนะคะ เติมเต็มหรือแบ่งปันพลังงานดีๆให้แก่กัน คือจะดูเหมือนสุขสมหวัง อิ่มหนำสำราญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงสมาชิกนะคะ คือเห็นถึงพลังงานของความสนุกสนานเพลิดเพลิน พลังงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความรู้สึกดีๆที่มีให้กันนะคะ และแน่นอนว่าเป็นเดือนเนาะที่คุณจะเห็นว่าตัวของคุณนั้นน่ะกลายเป็นคนที่เหมือนอยู่ในจุดที่หนักแน่นมากขึ้นจริงๆ หนักแน่นแต่อ่อนโยนมากๆนะคะ คือเหมือนเป็นพลังงานที่ดีมากๆ หนักแน่นเข้มแข็งอ่อนโยน เป็นจุดศูนย์รวม เป็นที่พึ่งพิงนะคะ ผู้คนมองเห็นแล้วอบอุ่นใจ เหมือนคนเป็นแม่ มีพลังงานของความเป็นแม่ พลังงานของ เอ่อ คนที่พร้อมที่จะเหมือนช่วยเหลือ หรือเป็นที่พึ่งพิงให้กับบริวาร หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในจุดที่คุณไม่ต้องไปขวนขวายอะไรมากมาย คุณสามารถที่จะนั่งสวยๆอยู่นิ่งๆของคุณ แต่เห็นถึงบารมีออร่าที่สะท้อนออกมานะคะ โดยที่คุณไม่ต้องพยายามนะคะ และพลังงานที่ดูเหมือนโอกาสเนาะ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อคุณรู้แล้วว่าอะไรที่ไม่ใช่อะไรที่ควรจะหันหลังให้ จะมีโอกาสนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์หรือคนที่อาจจะเข้ามานะคะ มอบความรักความรู้สึกให้กับคุณ ซึ่งดูแล้วเนี่ยคือเหมือนเป็นลักษณะของการยอมรับ หรือว่า เข้าใจว่าอะไรที่ต้องสูญเสียอะไรที่ไม่สมหวังเนี่ย ก็ทำใจยอมรับเข้าใจ แล้วก็ปล่อยวางสิ่งนั้นนะคะ เนี่ยมันเหมือนทำให้พลังใจของคุณนะคะ มันมีพื้นที่มากพอแล้วนะคะ ในการที่จะดึงดูดคนรักดีๆนะคะ พลังงานของอาจจะเป็นคนใหม่ๆทางไกล หรือคนที่อาจจะเข้ามาแบบฉับพลันนะคะ แต่เป็นความฉับพลันที่ดูหวานละมุนนะคะ มีความนุ่มนวลเข้ามาแสดงความรัก หรือมามอบสิ่งที่คุณจะรู้สึกว่ามันอบอุ่นใจนะคะ